สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่รายการอยู่บ้านสบายใจไลฟ์กับหมอค่ะ กับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะ รายการที่จะมอบสาระความรู้ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสุขภาพให้กับคุณผู้ชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะในชุกในยุคของ Digitization นี้นะคะ เราปฏิเสธกันไม่ได้เลยจริงๆค่ะว่าคนทุกเพศทุกวัยนะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับโซเชียลมีเดียค่ะ ใช้งานโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กันแทบจะตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารนะคะ การติดตามข่าวสารต่างๆ ใช้ในการศึกษาหรือบางคนตอนนี้นะคะ อาจจะต้องทำงานออนไลน์ค่ะ work from home นะคะ ซึ่งอิริยาบถของเราในการใช้โทรศัพท์เป็นเวลานานนะคะ อาจจะส่งผลต่อร่างกายค่ะ จนทำให้เกิดโรคได้นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับโรค และการป้องกันภาวะความผิดปกติของร่างกาย ที่เกิดจากการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นเวลานานๆค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ การป้องกันอาการปวดจากการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างไรค่ะ วันนี้นะคะ เรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยกับเรากันค่ะ ขอต้อนรับแพทย์หญิงมาธวีมุลเลอร์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลเชียงใหม่รามค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงมาธวี มุลเลอร์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลเชียงใหม่รามค่ะ
ค่ะ เอ่อ วันนี้นะคะอยากจะให้อาจารย์ได้แนะนำกับคุณผู้ชมกันหน่อยนะคะ ว่าปกติแล้วเนี่ยอาจารย์ออกตรวจที่แผนกไหนวันไหนบ้างคะ
ค่ะ ออกตรวจที่แผนกโรคเฉพาะทางนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ค่ะ
เราจะมาพูดถึงพฤติกรรมในการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้เป็นเวลานานนะคะ จนทำให้ส่งผลต่อร่างกายอย่างเช่นปวดเมื่อยบริเวณต่างๆของร่างกายค่ะ อยากจะถามอาจารย์ค่ะว่าหากเราใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ หรือโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานาน จะทำให้เกิดความผิดปกติต่อร่างกายหรือเกิดโรคได้หรือไม่คะอาจารย์
ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยพอเราใช้โทรศัพท์มือถือเป็นระยะเวลานานนะคะ เนื่องจากโทรศัพท์นี่มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆเนาะ เอ่อ เราจะต้องก้มหน้าเพื่อมองหน้าจอโทรศัพท์นะคะ จะทำให้กระดูกคอของเราเนี่ยต้องรับน้ำหนักมากขึ้นกว่าปกติ กล้ามเนื้อต้องทำงานมากขึ้นกว่าปกติ เพื่อที่จะคงท่าคงสภาพของเอ่อกระดูกคอแล้วก็กล้ามเนื้อให้สมดุลกันอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเราใช้ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานๆ โดยเฉพาะถ้าเราใช้ต่อเนื่องนานเกิน สามสิบ นาทีเนี่ย ก็จะทำให้เกิดอาการปวดล้ากล้ามเนื้อ ปวดกระดูกคอ มีอาการตึงเกร็งของกล้ามเนื้อ มีปวดศีรษะนะคะ ในบางคนจะบอกว่าปวดดึงรั้งเหมือนเวลาที่เอ่อหนังศีรษะถูกดึงนะคะ แล้วก็ในบางรายถ้าเป็นมากๆเนี่ยอาจจะมีอาการชาลงมาตามแขนมาถึงมือ ซึ่งเป็นอาการของการกดทับของเส้นประสาทได้นะคะ ถ้าโรคปัจจุบันที่เราที่เราเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่เราเรียกว่าเป็น text neck syndrome ซึ่งก็คือการส่งข้อความทางโทรศัพท์นะคะทำให้เราต้องก้มหน้าลงมองนานๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาของกระดูกคออย่างที่กล่าวมาค่ะ
Text Neck Syndrome เนี่ยสาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะแล้วก็ส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไรคะ
ค่ะ โดยปกติเนี่ยคอของเราเนี่ยจะอยู่ในท่าตั้งตรงนะคะ ในขณะที่เราก้มลงเพื่อมองโทรศัพท์เนี่ยทุกองศาที่เราก้มลงนะคะ จะทำให้กระดูกคอเนี่ยต้องต้องรับน้ำหนักแรงกดทับมากขึ้น กล้ามเนื้อต้องทำงานมากขึ้นเพื่อดึงให้กระดูกนี้อยู่ในท่าสมดุลกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำค้างไปนานๆเนี่ยก็เหมือนกันได้รับบาดเจ็บเรื้อรังของตัวกล้ามเนื้อและกระดูกนะคะ เป็น repetitive injury ซึ่งจะทำให้เกิดอาการปวด เกิดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อหมอนรองกระดูกและกระดูกตามมาค่ะ
เอ่อหากพบว่าตนเองเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรค Text Neck Syndrome เนี่ยนะคะควรจะมาพบแพทย์หรือไม่คะแล้วก็หากมาพบแพทย์แล้วเนี่ยแพทย์เขาจะมีการรักษาอย่างไรคะอาจารย์
ค่ะ อาการหลักๆที่คนไข้จะมาพบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของอาการปวดนะคะ ซึ่งอาการปวดเนี่ยถ้าเรามารับการรักษาเร็วก็จะทำให้ลดอาการปวดได้เร็วนะคะ นอกจากนี้ก็คือในเรื่องของการป้องกันการกลับเป็นซ้ำนะคะ การปฏิบัติตัวหลังจากที่เราหายดีแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้เราไม่กลับมาเป็นได้อีกง่ายๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการรักษาเนี่ยนอกจากเรื่องของการใช้ยานะคะ เรามีอุปกรณ์ทางกายภาพบำบัดที่ช่วยได้อีกหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นกรณีที่ปวดเฉียบพลันนะคะ เราสามารถใช้คลื่นเลเซอร์ความพลังงานสูงนะคะ เพื่อลดอาการปวดแบบเฉียบพลันได้ ช่วยการซ่อมแซมเนื้อเยื่อให้การหายตัวเนี่ยเร็วขึ้นนะคะ ส่วนในรายที่เป็นมาเป็นสัปดาห์นะคะ หรือบางครั้งเนี่ยมีเอ็นอักเสบ มีกล้ามเนื้ออักเสบร่วมด้วยเนี่ยเราอาจจะใช้ในเรื่องของเอ่อเครื่อง Shock Wave Therapy นะคะ หรือว่าการรักษาด้วยคลื่นกระแทก เพื่อให้กล้ามเนื้อซ่อมแซมตัวเอง นอกจากนี้เนี่ยลดอาการปวดทำให้เห็นผลทันทีหลังจากการรักษาว่าอาการปวดอาการเกร็งมันจะลดลงนะคะ ในส่วนคนที่มีอาการชาร่วมด้วย หรือมีอาการปวดเส้นประสาทร่วมด้วยเนี่ยปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีของการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เป็นการกระตุ้นเส้นประสาทเพื่อลดอาการปวดของเส้นประสาท แล้วก็ช่วยให้เส้นประสาทเนี่ยกลับมาฟื้นตัวทำงานได้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นค่ะ
แนะนำหน่อยนะคะถึงวิธีการป้องกันที่จะช่วยลดโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรค Text Neck Syndrome หน่อยค่ะอาจารย์
ค่ะ เนื่องจากเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงไม่ใช้งานเลยได้นะคะ ก็อยากจะขอให้ใช้งาน ได้แต่ว่าเราควรที่จะมีช่วงระยะเวลาที่จะพักนะคะ ต่อครั้งที่ใช้เนี่ยถ้าไม่เกิน สามสิบ นาทีได้ยิ่งดีนะคะ แล้วเราอาจจะพักสัก สัก ห้า นาที สิบ นาที แล้วกลับมาใช้งานต่อนะคะ นั่นคือข้อที่หนึ่ง อันที่สองก็คือการจัดสรีระท่าทางของเราให้ถูกต้องนะคะ ไม่ก้มคอมากเกินไปในขณะที่เราใช้โทรศัพท์นะคะ จัดท่าในการใช้คอมพิวเตอร์ให้ถูกต้องนะคะ เก้าอี้ให้เหมาะสม มีที่รองแขนนะคะ เอ่อ พนักอยู่ในระดับตรงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของการที่จะต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อเป็นระยะระยะนะคะ ตลอดเวลาที่เราใช้งานกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมีการหดตัวนะคะ ถ้าเราปล่อยให้กล้ามเนื้อหดตัวเป็นระยะเวลานาน อย่างเช่นเกิน สามสิบ นาทีนะคะ กล้ามเนื้อจะคลายตัวได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อมีความเครียดสะสม มีอาการเกร็งสะสม ก็จะทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ยเราจะเจ็บปวดกล้ามเนื้อนะคะ สุดท้ายคือเรื่องของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีความยืดหยุ่นดีขึ้น เอ่อ ได้บริหารกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงขึ้น ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ง่ายค่ะ
อยากให้คุณหมอแนะนำท่าบริหารนิ้วมือแบบง่ายๆที่ป้องกันอาการนิ้วล็อก เพราะว่าเล่นมือถือนานๆแล้วอาจจะมีอาการนิ้วล็อกอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ คือต้องบอกว่านิ้วล็อกเนี่ยก็คือการที่เส้นเอ็นมีการอักเสบนะคะ แล้วก็จะทำให้เส้นเอ็นบวมขึ้น แล้วก็ทำให้เส้นเอ็นผ่านปลอกของเยื่อหุ้มเอ็นไม่ได้นะคะ วิธีการง่ายๆก็คือว่าให้กำคลายมือเบาๆในน้ำอุ่นนะคะ ไม่กำแน่นหลีกเลี่ยงการกำแน่นนะคะ กำกำคลายเบาๆสักห้านาทีในน้ำอุ่นมันก็จะช่วยให้การอักเสบอาการปวดแล้วก็การนิ้วล็อกเนี่ยลดน้อยลง
ค่ะอาจารย์คะขอบคุณอาจารย์มากนะคะวันนี้ครบถ้วนกันเลยทีเดียวค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากอะไรทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ชมสักหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็จะขอเน้นย้ำนะคะ ใน ในสิ่งที่กล่าวไปแล้วนะคะว่า เอ่อ เราจะต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเพื่อป้องกันการเป็นดีกว่าเป็นแล้วจะต้องมารักษานะคะเนาะ อันที่หนึ่งก็คือใช้งานสั้นนะคะ พยายามใช้งานไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ หมั่นยืดเส้นก็คือเราต้องรู้วิธียืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ จะช่วยป้องกันการหดเกร็งของกล้ามเนื้อได้นะคะ แล้วก็เน้นถูกท่านะคะ เรื่องของการจัดท่าในการใช้งาน การใช้คอมพิวเตอร์ การใช้โทรศัพท์นะคะ ถ้า ถ้าเราทำได้ตามนี้แล้วเนี่ย กายาวเราก็จะสบายค่ะ จะขออีกนิดนึงก็คือว่าถ้าคนไหนมีคำถามนะคะจะมาปรึกษาเราก็จะให้คำปรึกษาแล้วก็ออกแบบแนะนำการออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องได้อย่างเหมาะสมนะคะในแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามีข้อห้ามข้อปฏิบัติที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นมารับคำแนะนำได้ทุกวันที่กล่าวไปแล้วค่ะ